เห็ดโคนยักษ์ค่ะ เห็ดโคนยักษ์
ดอกเดียวครึ่งตะกร้า
<laughs> ครึ่งตะกร้าเลย โอ้ย ดอกใหญ่มาก
อันนี้เห็ดโคนทั้งนั้นเนี่ย
นี่ก็ดอกใหญ่
เนี่ย มีแต่เห็ดโคนทั้งนั้นเลย เขาหาเห็ดอะไรกันเอ่ย เนี่ย เห็ดโคนทั้งนั้น โอ้โห
เอาแล้วเองหาเห็ดอะไร
เขาก็หาทุกเห็ดแน่ เดี๋ยวดูเห็ดโคนเนี่ย โอ้โห สองดอกนี้ สองดอกนี้เมียกินไม่หมดอ่ะ
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดน้ำหมาก
แล้วข้างในเนี่ย
อันนี้เห็ดละโงกกับเห็ดไข่
ข้างในนั่นน่ะตุ่มๆ ทั้งนั้นเลย
หลบฝนก่อน ฝนตกหนัก
ฝนตกค่ะทุกคน โอ้ ฝนตกในป่ามันเราค่ะทุกคน โอ้ย ชุ่มฉ่ำอีกแล้ว หาเห็ดกลางสายฝนจ้า วันว่างๆ เนาะ ไม่รู้จะไปไหน ฝนตกไปได้กรีดยาง ก็ประมาณนี้แหละจ้าทุกคน เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านนอกบ้านนอกของเรา มีความสุขกับธรรมชาติค่ะ